ขวัญพาทัวร์วันนี้นะคะ เราจะพาชมพื้นที่สวยๆใจกลางเมืองพิจิตรที่ราคาเริ่มต้นนะคะ ตกที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะคุณขาต้องพูดเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีพื้นที่นะคะที่จะเหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงสี่แยกตรงนี้นะคะเลี้ยวไปก็จะเป็นปั๊มหลิมค่ะ หรือว่าโลตัสท่าหลวงนั่นเองค่ะ เราเข้ามาจากหน้าตึกเลยนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่าเราขายตั้งแต่ตึกนี้เลยค่ะ เฉพาะพื้นที่ตึกนะคะ กับพื้นที่ด้านหลังของโฉนดนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะลูกค้าขาส่วนด้านหลังตึกนี้นะคะ ขวัญก็ยังมีพื้นที่เปล่านะคะ ที่รวมกันนะคะ เกือบสองไร่ด้วยกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใครสนใจพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ ต้องการซื้อแบบเหมาเลยนะคะ ขวัญแผ่นกล้องให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ว่ามีพื้นที่เปล่านะคะ ด้านหลังตึกแบบนี้เลยค่ะ ขวัญลงขายตึกนี้ไปนะคะ ไม่ได้นานนะคะ ก็มีลูกค้าสนใจค่ะ ขวัญก็เลยเข้ามาดูให้เห็นกับตาเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าขวัญนะคะ สนใจที่จะซื้อตึกนะคะ กับซื้อพื้นที่ด้านหลังนะคะ ขวัญก็เลยมาดูให้ค่ะเราต้องบอกเลยนะคะว่าความยาวตึกนะคะ ตั้งแต่ต้นตึกนะคะเข้ามาในถนนเนี่ยนะคะ ก็คือยาว สามสิบ เมตรเลยค่ะ แล้วด้านหลังตึกนะคะ ก็ยังเป็นลักษณะตัว แอล ไปอีกนะคะ ใครที่สนใจอยากเห็นโฉนดนะคะ ทักขวัญมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญส่งโฉนดให้ค่ะ จะได้เห็นภาพนะคะ พื้นที่ในโฉนดนะคะ ซึ่งรวมตัวตึกด้วยนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะลูกค้าค่ะ ผู้ขายต้องการแค่ แปด ล้านบวกบวกเท่านั้นค่ะ ซึ่งตึกนี้นะคะก็สามารถทำเป็นโชว์รูมได้ค่ะ เพราะเปิดด้านข้างได้หมดเลยนะคะ แล้วถนนค่อนข้างกว้างค่ะลูกค้า ส่วนด้านหน้าตึกนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแพนกล้องไปค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะก็จะไปปั๊มหลิมนะคะ แล้วก็โลตัสท่าหลวงค่ะขวัญต้องบอกเลยนะคะว่าหน้าตึกเขานะคะ กว้างมากๆเลย แล้วก็ตึกนี้นะคะ ขวัญเห็นโฆษณาเข้าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆค่ะ ลูกค้าสอบถามมานะคะ เรื่องระยะล่นนะคะ ขวัญต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เกี่ยวค่ะ เนื่องจากตึกนี้นะคะสร้างมานะคะ ก่อนกฎหมายควบคุมอาคารค่ะ ดังนั้นนะคะไม่สามารถบังคับย้อนหลังได้ค่ะ เกี่ยวกับกฎหมายควบคุมอาคารนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าขวัญนะคะมีใบอนุญาตก่อสร้างด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อลูกค้าซื้อไปนะคะ ห้ามรื้อด้านหน้าตึกเด็ดขาดค่ะ เพราะไม่งั้นนะคะ เดี๋ยวจะเจอนะคะ ในเรื่องของกฎหมายเรื่องของระยะล่นตึกนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ ก็แค่ขอดัดแปลงได้เลยค่ะ เนื่องจากเรามีใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบอนุญาตก่อสร้างค่ะเราต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าของของเขานะคะ เป็นวิศวกรนะคะ สามารถปรึกษาได้ค่ะ เกี่ยวกับที่ดินอาคารนะคะ งานถนัดเลยค่ะลูกค้าขาอ่าและก็เป็นความโชคดีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อพื้นที่ด้านหลังเพิ่มนะคะ ขวัญสอบถามมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าขวัญอยากซื้อนะคะ ให้ขนานกับพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางวาด้านหลังทั้งหมดนี้เลยค่ะ ยาวต่อจากตึกมานะคะ ยี่สิบ เมตรค่ะ แล้วก็ลึกเข้าไปอีก ยี่สิบห้า เมตรค่ะดังนั้นนะคะ พื้นที่ด้านหลังที่จะซื้อเพิ่มเนี่ยนะคะ อีก หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ตารางวาค่ะ สองอย่างรวมกันก็ สิบ ล้านต้นๆค่ะลูกค้า